ครับ สวัสดีครับ พบกับนายตั้มคนทำเกษตรครับ คือเก่านะครับ อ่ามื้อนี้ก็อยู่ที่คอกงัวของนายตั้มนะครับ ก็มื้อนี้ก็สิมาเว้าประสบการณ์นะครับ แชร์ประสบการณ์ อ่าโดยตรงให้ฟังนะครับ อ่าสำหรับมือใหม่นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ประสบการณ์โดยตรงนะครับบ่ว่าจะเป็น อ่าเสียเวลานะครับ เฮ็ดจั่งใดคือเสียเวลาเกิดอิหยังขึ้นนะครับ เกิดอิหยังขึ้นในคอกงัวในตั้มนะครับเฮ็ดให้เสียเวลา ก็คือว่านะครับนายตั้มก็ซื้อ งัวแม่พันธุ์มานะครับ เป็นงัวอายุ สิบสาม เดือนนะครับ อ่าตัวหนึ่งนะครับอายุ สิบสาม เดือนนะครับ ราคาเพิ่นก็สองหมื่น บาทนะครับซื้อมาตอนนั้นนะครับ ก็มาเลี้ยงอยู่อีกประมาณ ห้า เดือนนะครับ ห้า เดือนนะครับก็ได้ผสมนะครับ อ่า ผสมไปนะครับผ่านไปนะครับผ่านไป สามรอบนะครับก็บ่มีอาการนะครับ อ่าคือบ่มีอาการขึ้นนะครับกับสัตว์นะครับว่าง่ายๆเนาะ <coughs> อาการกับสัตว์บ่มีนะครับ ก็มั่นใจนะครับมั่นใจว่าเพิ่นท้องนะครับ อ่าคือความจริงนั่นคือเพิ่นบ่ท้องนะครับ อ่า เพิ่นเป็นสัตว์อยู่นะครับความจริงเพิ่นเป็นสัตว์เงียบๆนะครับเฮาเบิ่งบ่ออกนะครับ อ่าเพิ่นเป็นสัตว์บ่ค่อยชัดเจนนะเว้าง่ายๆเนาะ ครับ ก็ รอไปครับก็รอไปก็แต่ก็มั่นใจนะครับมั่นใจว่าเพิ่นท้องนะครับ อ่า มีคนเบิ่งก็ว่าท้องนะครับ คนข้างบ้านคน อ่าหมอเพิ่นผสมผู้เพิ่นผสมเพิ่นเบิ่งก็ยังว่าท้องนะครับ ก็มั่นใจนะครับมั่นใจจนผ่านไปครับครบกำหนดคลอดนะครับก็ ยังบ่คลอดนะครับ อ่าก็คิดว่าสิคลาดเคลื่อนนะครับจักเดือนหนึ่งครับก็รอไปอีกเดือนหนึ่งนะครับ รอไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็ ยังนะครับ ยังบ่คลอดนะครับ อ่าก็ตัดสินใจนะครับตัดสินใจตรวจท้องนะครับ อ่าค่าตรวจท้อง ก็ อ่าห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ก็ตัดสินใจตรวจท้องนะครับ ปรากฏว่า บ่ท้องนะครับงัวบ่ท้องนะครับ เฮ็ดให้ อ่าเสียความรู้สึกจักหน่อยนึงนะครับ ก็คือว่าการเลี้ยงงัวในตั้มนะครับก็หวังว่า อ่าสิได้ลูกเพิ่นนะครับเป็นการเลี้ยงงัวแบบ อ่าต้นน้ำนะครับว่าง่ายๆเนาะ อ่าเพื่อขยาย อ่าจำนวน วัวในคอกนะครับ เพื่อเป็นกำไรในอนาคตนะครับ ก็ อ่าเสียความรู้สึกเสียใจจักหน้อยนึงนะครับ อ่าก็เสียเวลานะครับเสียเวลาประมาณ อ่าสิบ อ่าปีกว่านะครับปีกว่า ประมาณสิบสี่ สิบห้าเดือนนะครับ เสียเวลาไปนะครับก็มาเริ่มผสมใหม่นะครับ อ่าจับสัตว์เพิ่นผสมใหม่ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าก็สิบอกให้ฟังนะครับว่า อ่าเขาพลาดหม่องใดนะครับเฮ็ดให้เสียเวลาหลายนะครับ อ่าต้องมารออีกนะครับก็คนที่คลอดก็สองปีครับสองปีกว่านะครับ ครับเพิ่นติดรอบนี้ก็ต้องรออีกถึง ปีกว่าครับ ถึงจะได้ลูกเพิ่นนะครับ อ่าข้อที่หนึ่งนะครับเขาพลาดก็คือวัวเพิ่นเป็นสัตว์นะครับบ่ชัดเจนนะครับ เฮ็ดให้เฮาบ่ฮู้นะครับ อ่าเพิ่นเป็นสัตว์เงียบนะครับจับสัตว์บ่ได้นะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นสัตว์นะครับ ก็มีอาการบ่หลายนะครับ อ่าสิมีฮ้องอยู่บางเทื่อนะครับ ก็คิดว่าเพิ่นฮ้องหาหมู่หาหยังไปซั่นนะครับก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเป็นสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการสังเกตการ อ่ามีเวลาในการสังเกตเพิ่นจักหน้อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ว่าเพิ่นเป็นสัตว์ อ่าตอนใดนะครับผสมตอนใด หรือว่าอ่าถ้ามี checker นะครับ checker คือหยัง อ่า checker คืองัวเอ่องัวผู้นะครับ อ่างัวผู้ประจำฝูงเฮานะครับ อ่าหนึ่งตัวสักหนึ่งตัวนะครับพอ ให้เพิ่นได้จับสัตว์นะครับ อ่าเช็คสัตว์ของวัวในฝูงเฮานะครับว่าตัวใดเป็นสัตว์นะครับ ที่อาจสิช่วยได้นะครับ ในการจับสัตว์นะครับ ข้อที่สองนะครับ การตรวจท้องนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับถ้าบ่มั่นใจนะครับ ว่างัวเฮาท้อง บ่ท้องนะครับเพื่อการันตีความมั่นใจนะครับ ก การ เพื่อบ่ให้เกิดการเสียเวลานะครับการตรวจท้องก็ อ่าจำเป็นนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็คุ้มครับ การที่จะบ่ให้เสียเวลานะครับก็คุ้มนะครับถือว่าคุ้ม นะครับ อ่าข้อที่ สามนะครับ การเลือก อ่าแม่พันธุ์ก็สำคัญนะครับ การเลือกแม่พันธุ์จังใดนะครับให้ประหยัดเวลานะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ ควรเลือกแม่พันธุ์ ถ้าเป็นแม่สาวก็เป็นแม่สาวพร้อมผสมซะนะครับ เซียนเฮาเลี้ยงไปโดบ่โดนนะครับก็ได้ผสมเพิ่นนะครับ ข้อที่สองนะครับเป็นแม่แยกลูกเอ้ยแม่ลูกนะครับ อ่าแม่ลูกนี่ก็ก็สิให้ อ่าจำนวนวัวในฝูงเฮาไวนะครับบ่ว่าสิเป็นลูกของเพิ่นก็สิใหญ่ อ่าลูกในท้องเพิ่นก็สิออกนะครับผสมก็สิคลอดนะครับ แต่ก็สิใช้ทุนค่อนข้างสูงนะครับการซื้อวัวแม่ลูกนะครับ ใช้ทุนหลายนะครับ อ่าข้อที่สามแม่แยกลูกนะครับก็เป็น อ่าใช้ทุนน้อยนะครับ วัวแม่แยกลูกนะครับ แต่ว่าก็ มีความเสี่ยงจักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ก็ เอ่อจั่งใดล่ะสังเกตนะครับ หาหาความรู้ให้หลายนะครับสังเกตเบิ่งเพิ่นให้เป็นนะครับ เพิ่นอาจสิเป็น งัวแยกลูกจริงบ่หรืออาจจะเป็น เอ่อ งัวหมันมามาว่าเป็นงัวแยกลูกจั่งซี้นะครับอาจสิถูก งัวหมันเฮ็ดให้เราเสียเวลาเพิ่มไปอีกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ เอ่อความรู้ความนั่นเราก็ ต้องมีจักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า เฮ็ดให้เราบ่เสียเวลานะครับ ครับสุดท้ายนะครับก็สิขอเสริมจักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ การผสมติดยากนะครับก็เป็นปัญหา ที่หลายคอกนะครับหลายคอกหลายคนเจอนะครับ ในตั้มก็เจอมานะครับผสม สามรอบสี่รอบครับก็ยังบ่ติดนะครับ การผสมเทียมก็สิค่อนข้าง สิมีปัญหาจักหน่อยนะครับติดยากจักหน่อย นะครับ ก็ การ จับสัตว์นะครับ เบิ่งว่าเพิ่นกลับสัตว์มื้อใดนะครับ ก็เบิ่งในใบที่เฮาที่หมอเขียนให้แล้วครับ อ่าระยะเวลาก็ประมาณยี่สิบนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ระยะเวลาของการกลับสัตว์นะครับ ก็สังเกตสัตว์เพิ่นให้ดีนะครับเพื่อจะเป็นการบ่เสียเวลานะครับ อ่าสุดท้ายนะครับจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปความรู้ดีๆนะครับประสบการณ์ดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ อ่ะคลิปนี้ขอลากันไปนะครับ สวัสดีครับ